รถพร้อมเอา เอา ยกเลยครับ อ้าวพระสวดอยู่ข้างในเลยนะครับตอนนี้พระสวดอยู่ นะครับสวดได้เลย นะ อ่าค่อยๆผ่อนสายสิญจน์กันนะครับ ค่อยๆผ่อนสายสิญจน์กันนะครับอ่าสายสิญจน์ค่อยๆปล่อยมานะครับ อ่า อย่าไปยึดสายสิญจน์มานะครับเพราะว่า อ่าสายสิญจน์จะทยอยปล่อยขึ้นนะครับนะอ่าทำเวลาเดียวกันนะ รอลง อ้าวค่อยๆปล่อยนะครับปล่อยเลยครับ
กำลุมหลวมไว้ครับสายสิญจน์กำลุมหลวมไว้เขาจะไปของเขาเองเนาะ แล้วก็ร่วมอนุโมทนา จะยกอัญเชิญช่อฟ้าช่อนี้ก็เชิญได้ครับใครที่ยังไม่ทำบุญนะโยมเนาะ วันนี้เราก็จะยกศาลาปฏิบัติธรรมกันประมาณเก้า
ปล่อยสายสิญจน์มาหน่อยนะครับปล่อยข้าวหลามปล่อยสายสิญจน์มาครับข้างบนจะได้ขึ้นได้นะครับปล่อยมานะครับ
ช่อโยมเนาะ
สายสิญจน์ผ่อนผ่อนมาเรื่อยๆครับผ่อนมาเรื่อยๆ
กำลุ่มหลวมไว้ครับ เขาจะไปของเขาเองเนาะกำลุ่มหลวมเข้าไว้
ปล่อยปล่อยสายสิญจน์เยอะๆครับเร็วๆเลยครับปล่อยมาเลยนะครับเนี่ยเราเป็นการเอาขึ้นนะครับปล่อยมาไวๆเลยครับ